สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับวันนี้มีพัสดุจากพี่ต้า Paradox นะครับส่งมาครับก็คือห่อนี้นั่นเองนะครับพี่ต้าส่ง Kerry Express มานะครับเป็นห่อบรรจุของเคอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะพร้อมกับทุกคนที่นั่งชมคลิปเลยนะครับอันนี้ชื่อก็คือผู้ส่งก็จะเป็นชื่อพี่ต้าเลยนะครับก็คืออิทธิพงศ์กฤษดากรนะครับณอยุธยานะครับอันนี้อาจจะเลือนๆไปนิดนึงเพราะว่าใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับพร้อมกันห่อนี้ก็ใช้กรรไกรเปิดเลยละกันนะครับตัดเลย โอเคครับตอนนี้เปิดซองมาแล้วนะครับ ข้างในซองก็ยังมีซองอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่พี่ต้าหุ้มมา2ชั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาเปิดซองข้างในอีกชั้นหนึ่งแล้วกันพี่ต้างานละเอียดนะครับหุ้มมากันไว้เผื่อแน่นอนเลยซึ่งซองแบบนี้นะครับมันค่อนข้างเหนียวนะครับมันก็ต้องใช้กรรไกรตัดเลยนะครับมาตัดเลย น่าจะไม่มีซองอีกแล้วนะครับ โอเคไม่มีซองแล้วอันนี้ก็จะเป็นกันกระแทกนะครับห่อกันกระแทกมานะครับห่อแบบมิดชิดเลยอ่ะพันเทปสีส้มเนี่ยค่อนข้างแบบจะรอบเลยนะครับก็จะต้องมาแกะกันอีกทีนึงนะฮะผมก็จะใช้กรรไกรตัดเลยแล้วกันนะครับตัดชับอย่างนี้เลยนะครับห่อค่อนข้างแบบประมาณ3ชั้นได้ครับจากการกระแทกที่ผมนับดูนะที่ผมตัดดูเนี่ย3ชั้นนะครับ1 2เอ้ยไม่ใช่สิประมาณ 4-5 ชั้นเลยนะครับที่พี่ต้าห่อมานะครับตอนแรก3นับผิดนะครับเพราะว่ามันแบบห่อกันชิดมากนะครับโอเคตอนนี้ผมเปิดมาละ นี่นะครับแพ็กเกจเป็น box set นะครับความฝันในแดนสนธยานะครับพร้อมกับลายเซ็นพี่ต้านะครับต้องบอกก่อนว่าชุดนี้ผมสั่งซื้อนะครับคืออุดหนุนพี่ต้าครับหนังสือความฝันในแดนสนธยาเนี่ยเป็น box set นะครับซึ่งพี่ต้าบอกว่าผลิตทั้งหมด 1,500 อันนะครับเป็น Limited edition นะครับแล้วก็มี serial number นี่ run ข้างหลังอันนี้ผมได้เบอร์ที่ 938 นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับแกะดูข้างในอันนี้จะมีเชือกรัดนะครับแล้วก็เปิดมาปุ๊บก็จะมีลายเซ็นพี่ต้านะครับเซ็นไว้ให้แล้วก็มีรูปพี่ต้าแล้วตรงนี้จะเป็นที่เก็บ CD ครับอันนี้จะเป็น CD กระดาษเป็นเหมือนตัวอย่างเงี้ยเป็นที่เก็บ CD อัลบั้มนะครับแล้วก็มีลายเซ็นพี่ต้าตรงนี้อีกแล้วนะครับตอนนี้เจอ3ลายเซ็นแล้วครับเปิดมาด้านนี้ปุ๊บอันนี้จะเป็นแมสครับพี่ต้าน่าจะทำเองครับออกแบบเองแน่นอนเลยนะครับเป็นแมสหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็มาถึงหนังสือครับก็มีลายเซ็นพี่ต้าอีกแล้วครับเป็นลายเซ็นอันที่4แล้วนะครับเอาหนังสือออกมานะครับอันนี้คือหนังสือนะครับความฝันในแดนสนธยาสรุปลายเซ็นพี่ต้านะครับพี่ต้าเซ็นไว้ให้4ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกก็คือหน้ากล่องนะครับหน้าบล็อกเลยนี่ครับสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เปิดมาก็จะมีตำแหน่งตรงซีดีกระดาษตำแหน่งตรงรูปนะครับแล้วก็ตำแหน่งตรงหนังสือครับทั้งหมด4ตำแหน่งครับลายเซ็นมาดูที่หนังสือนะครับหนังสือก็เป็นแบบขนาดกระทัดรัดเลยนะครับซึ่งหนังสือเนี้ยก็จะมีประวัติเพลงต่างๆที่พี่ต้าแต่งไว้นะครับในอัลบั้ม Before Sunrise After Sunset นะครับแล้วก็จะมีภาพสีนะครับเป็นภาพสีทั้งเล่มเลยเป็นภาพแบบคอนเสิร์ตของ Paradox นะครับเวลาไป ทัวร์คอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ครับแล้วพี่ต้าก็จะบอกว่าเพลงนี้มาได้อย่างไรนะครับวิธีการแต่งอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกลับไปอ่านละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยผมเปิดมาเจอเพลงฤดูฝนเงี้ยก็จะมีเนื้อเพลงนะครับแล้วก็จะบอกว่าเพลงนี้ต้องการพูดถึงเรื่องราวของคนคนเดิมที่อยู่ในฤดูร้อนและต่อมาถึงฤดูฝนเป็นเพลงที่ร้องโวยวายน้อยลงประมาณนี้นะครับมันเยอะมากๆครับเนื้อหาความหมายอะไรต่างๆมันเยอะมากๆนะครับจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับผมมาดูหน้าสุดท้ายที่พิมพ์เป็นตัวอักษรนะครับคือหน้าที่207นะครับหลังจากนั้นก็จะมีรูปนะครับรูปภาพต่างๆด้วยโอเคประมาณนี้ครับความฝันในแดนสนธยานะครับผมก็เป็นหนึ่งใน 1,500 คนนะครับที่ได้ box set อันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่านี้ผมอุดหนุนพี่ต้านะครับซึ่งพี่ต้าบอกว่า box set น่ะยังมีเหลืออยู่ซึ่งเหลือน้อยมากๆผมก็ทักไปบอกว่าพี่ต้าผมเอาอันนึงเงี้ยฮะพี่ต้าเขาก็จำผมได้นะเขาดูรายการผมอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วไปสัมภาษณ์พี่2มานะครับประมาณนี้นะครับวันนี้มาเปิดพัสดุเฉยๆนะครับว่ามีพัสดุจากพี่ต้า Paradox ส่งมานะครับสำหรับ box set นี้ผมก็จะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับสวยมากๆบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับเผื่อหลายคนถามราคานะครับอันนี้จะมีราคาบอกนะครับอย่างเช่นหนังสืออย่างเดียวเนี่ยจะราคา299 บาทนะครับนี่จะมีราคาเขียนไว้ข้างหลังส่วน box set นะครับนี่ราคาเต็มจะ499 บาทนะครับอันนี้ก็คือราคานะครับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ